สิงห์นักบิดกันบ้างครับกับศึกเอเชียโรดเรซซิ่งแชมเปี้ยนชิพนะครับสนามที่ หนึ่ง ได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วนะครับภาพรวมก็ถือว่านักบิดไทยทำผลงานได้ดีในรายการนี้ครับ การแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์เอเชียกับรายการเอเชียโรดเรซซิ่งแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง สนามแรกโดยความเร็วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์การแข่งขันรุ่นใหญ่ที่สุดครับอย่างเอเชียซูเปอร์ไบค์ หนึ่งพัน ซีซี ปรากฏว่าโมฮัมหมัดสกวานไซดี้นักบิดจากมาเลเซียของทีม Honda Asia Dream Racing วิศวะเจ้าของ pole position ครับเข้าเส้นชัยเป็นคันแรกกับเวลา ยี่สิบเอ็ด นาที สี่จุดเก้าสี่เจ็ด วินาทีคว้าแชมป์สนามแรกไปครอง อันดับที่สองครับเป็นอนุภาพซามูลนักบิดไทยจาก Yamaha Thailand Racing Team ที่พลิกแซงในโค้งสุดท้ายเนี่ยตามหลังผู้ชนะเพียง ศูนย์จุดห้าสองสี่ วินาทีตามมาด้วยฮารุกิโนกุชินักบิดญี่ปุ่นครับจาก เอส ดี จี Motorsport เอช เอ อาร์ ซี Pro พี เอช ในอันดับที่สามตามหลัง ศูนย์จุดห้าสามสาม วินาที